เดินมาแลเขาปั๊มปลา หัวจังหูเลย ปลาสลิดแต่ที่มันติดหัวนา จัง ดุกกะตัวหาม อร่อย ตาแล ตาแล ตาไม่เชื่อตาแล ไอ้นี่ช้อน ช้อน ช้อนนั่นแหละ ช้อนก่อนนั่นแหละ ช้อนก่อน
ตกตัวตก ตรงไหนนู่นที่ดักตุ้งกันนะ
น่าไม่ได้ ได้อย่างสี่ตัว
นู่นไหนทางดำนู่น ยังบนว่าตัวนู่น
นี่แหละครับ ชนบทวิถีชาวบ้าน หาปลาตกหลัก จุ่มมั่ง ไรมั่ง ว่าไปเลย ถ้าทั้งกินทั้งขายก็ต้องปั๊ม พอละลำปั๊มปั๊ม มันแห้งเร็ว กินไม่หมดก็ต้องขายกันแหละ แต่ว่าแน่นเลย ปลาสลิดทั้งเพ ตะเตียน ดุกไม่กี่ตัว สลิดเพ หน้าทอดให้กรอบ แล้วหน่อแกงส้ม ให้แกงส้มดาวเบื่อตาย โอ้ย กูชอบแล้วแกงส้มบ้าไหม ผัวปั๊มกะบ้า หน้าที่เมียขาย ขาย
คนขายหรือเปล่าคะ นั่น โกบ้า ตาย โอ้ย ติดน้ำ ผม อันนี้